สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ค่ะ ช่อง YouTube app tarot ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปดูดวงชะตาอย่างต่อเนื่อง และคลิปดูดวงใหม่ๆ จากทางช่องของเรา อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามด้วยนะคะ หัวข้อคลิปในวันนี้เราจะมา pick a card ในหัวข้อที่ว่า ความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึง เขารู้สึกอย่างไรตอนนี้ ความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึง เขารู้สึกอย่างไรตอนนี้ เราจะมีไพ่เลือกทั้งหมดสามกองค่ะ ไพ่กองที่หนึ่ง ไพ่กองที่สอง และไพ่กองที่สาม ให้เพื่อนๆเลือกไพ่กองที่ตรงใจมากที่สุด ถ้าเลือกได้แล้ว เรามาฟังคำพยากรณ์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง pick a card ในหัวข้อที่ว่า ความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึง เขารู้สึกอย่างไรตอนนี้ ความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึง เขารู้สึกอย่างไรตอนนี้ วันนี้เราจะใช้รูนสโตนหรือว่าพี่ตูน เป็นตัวช่วยในการพยากรณ์ด้วยค่ะ มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งจะมีพลังงานดีๆ หรือว่าความหมายดีๆของไพ่อย่างไรบ้าง เรามารับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ มีไพ่ The Tower Nine of Cups แปดดาบ The Empress Eight of Bottom King of Bottoms เก้าดาบ หนึ่งถ้วย Strength และ The Hermit นะคะ คนที่คุณคิดถึงเขารู้สึกกับคุณอย่างไรตอนนี้นะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ รู้สึกคิดถึงคุณเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่ามี Nine of Cups แล้วก็ Eight of Cups แต่ด้วยความที่เป็นคนมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง เป็นคนนิ่งเงียบ ก็เลยไม่ได้ติดต่อกลับมานะคะ อาจจะด้วยว่าเขานะคะทำมุ่งมั่นแต่งานด้วยนะคะ มี Eight of Bottom King of Bottom แล้วก็เป็นคนที่ส่องอย่างเดียว ไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบกลับมาเลยนะคะ นิ่งเฉยเงียบนะคะ ไม่มีอะไรที่จะเป็นการสื่อสารหรือว่าเป็นการบอกได้เลยว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นคนเป็นนิ่งเงียบมีมาดแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากด้วยทำให้รู้สึกว่าคนที่คุณคิดถึงนะคะ เขาเหมือนเขาไม่คิดถึงคุณเลย แต่ที่จริงเขาคิดถึงคุณนะคะ เขารู้สึกดีๆกับคุณ แต่ว่าเขาไม่กล้าที่จะแสดงออกมา เพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง มีความรู้สึกอาจจะเป็นเรื่องเจ็บปวดหรือเรื่องในอดีตที่ผ่านมาเกี่ยวกับความรักก็ได้นะคะ เพราะว่ามี Nine of Cups ขึ้นมา มี Tower ขึ้นมา อาจจะเป็นคนที่มีความเจ็บปวดเรื่องความรักหรือว่าเรื่องอดีตที่ผ่านมาไม่เป็นที่สมหวังเท่าไหร่นัก พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือว่าลักษณะแบบนี้ทำให้เขายิ่งมีความเก็บตัวป้องกันตัว แล้วก็ไม่อยากจะเผยเผยตัวเท่าไหร่นักนะคะ มีไพ่สิบดาบขึ้นมานะคะ แล้วก็ The Death แล้วก็ หกถ้วยนะคะ บางทีความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ความคิดถึงครั้งนี้มันอาจจะจบลง หรือว่าเป็นที่สิ้นสุดซึ่งกันและกันนะคะ เนื่องจากนิ่งทั้งคู่ไม่สานต่ออะไรเลยนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์เป็นไปได้ยากนะคะ แล้วก็มุ่งอยู่กับธุรกิจการงาน เป็นเก้าเหรียญ Eight of Bottom แล้วก็ Eight of Coins นะคะ อาจจะยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจการก่อร่างสร้างตัว หรือว่าความแตกต่างกันด้วยหลายๆอย่างอาจจะเป็นฐานะด้วยนะคะ ทำให้การติดต่อหรือว่าการสื่อสารนั้นเป็นไปได้ยากค่ะ Nine of Coins นะคะ มีแต่ไพ่เหรียญขึ้นมา ทำให้รู้สึกว่าการก่อร่างสร้างตัวสำคัญมากกว่าสิ่งที่จะดำเนินอยู่ณปัจจุบันนี้ สิบเหรียญ และ Nine of Coins และห้าดาบนะคะ ทำให้รู้สึกว่าต้องแยกตัวหรือว่า หลีกเลี่ยงออกมาจากการติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ ทำให้การติดต่อ นั้นเป็นไปได้ค่อนข้างยาก เนื่องจากเขาหรือคุณก็ค่อนข้างเก็บตัว แล้วก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงทั้งคู่ แปดเหรียญ และสามไม้เท้า และหนึ่งดาบนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อนข้างที่จะ เป็นไปได้เหมือนเส้นขนานนะคะ คุณได้ไพ่รูปหมีนะคะ รูปภูเขา รูปชายในเครื่องแบบ และรูปผู้ชายแต่งตัวอยู่หน้ากระจกนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง และสร้างกำแพง สร้างเกาะนะคะ เปรียบเหมือน สร้างภูเขาขึ้นมากั้นระหว่างความสัมพันธ์กับคุณนะคะ แล้วก็มีหมีเพื่อป้องกันสิ่งที่จะเข้ามานะคะ และอีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่รักในเกียรติยศศักดิ์ศรีของตัวเองเป็นคนค่อนข้างมากเลยนะคะ เนื่องจากมีไพ่รูปของคนแต่งกายในเครื่องแบบ ซึ่งไม่แน่นะคะว่าเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ทำงานข้าราชการ หรือว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในตำแหน่งแวดวงทางการเมืองก็ได้นะคะ และเขาก็เป็นคนที่ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ไม่ว่าเขาจะออกไปที่ใดหรือเธอคนนั้นจะออกไปที่ใดต้องดูดีแล้วก็มีมาดแล้วก็ดูน่าเกรงขามตลอดเวลานะคะทำให้การที่เขาจะติดต่อกลับมาหรือว่าการที่เขาจะสานสัมพันธ์ต่อกับคุณนะคะ คือต้องทลายกำแพงทั้งหมด ทำลายอีโก้ทั้งหมดนะคะ ให้มันลดน้อยลงลงมา จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณหรือเธอคนนั้นนะคะ จะค่อยๆเป็นเส้นขนานที่ลดลงลดลงไปเรื่อยๆ แต่ถ้ายังมีอีโก้ด้วยกันทั้งคู่ ไม่ทลายกำแพง ด้วยกันทั้งคู่นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็เหมือนความสัมพันธ์ที่ไม่มีทางที่จะได้มาเจอกันเลยค่ะ ต่างคนต่างนิ่งเงียบ ต่างคนต่างมองหรือว่าแอบดูกันเท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่ามันไม่มีอะไรคืบหน้ามาเลยอะค่ะ Communicate ความรักหรือความสัมพันธ์นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสื่อสารหรือว่าการติดต่อกันนะคะ ถ้ายังปิดกั้นหรือว่ามีการขัดแย้งกัน มีการนิ่งเงียบด้วยกันทั้งคู่นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะไม่มีการสื่อสาร กลับมาอย่างแน่นอนค่ะ ความรักต้องขึ้นอยู่กับประสบการณ์ แล้วก็การเรียนรู้ แล้วก็ความสัมพันธ์มันต้องมีความสุขด้วยกันทั้งคู่นะคะ แต่นี่ต่างคนต่างนิ่งเงียบ ต่างไร้ซึ่งซึ่งความรู้สึกทั้งคู่ ทำให้ความรักที่จะเกิดขึ้น หรือว่าความสัมพันธ์ในอนาคตข้างหน้า เป็นไปได้ค่อนข้างยากค่ะ แต่ว่าเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ คิดถึงคุณอย่างแน่นอน แต่ขึ้นอยู่กับว่าจะทำลายอีโก้ที่มีอยู่ ทำลาย มาดหรือว่าทำลายความเชื่อมั่นในตัวเอง ลดลงมาให้มันน้อยลง ในอนาคตข้างหน้าความสัมพันธ์นั้นอาจจะกลับเข้ามาหาคุณได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่ตูนกันนะคะ ว่าจะมีมอบให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งอย่างไรบ้าง มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ พี่ตูนขึ้นสัญลักษณ์โรแมนติก และสัญลักษณ์รูป The Man นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้น หรือความโรแมนติกที่มีอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ จะค่อนข้างแข็งกระด้าง แล้วก็ไม่มีความนุ่มนวลอ่อนหวานเลย ต่างคนต่างนิ่ง ต่างเฉย ต่างแข็งต่อกันและกันนะคะ ถ้ามีการปรับเปลี่ยนตรงนี้ หรือว่ามีการพูดคุยกันมากยิ่งขึ้น จะทำให้ความสัมพันธ์ในอนาคตข้างหน้าเป็นไปในทิศทางบวกค่ะ เอาละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สอง pick a card ในหัวข้อที่ว่า ความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึง เขารู้สึกอย่างไรตอนนี้ ความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึง เขารู้สึกอย่างไรตอนนี้ วันนี้เราจะใช้ Rune Stone หรือว่าพี่ตูนเป็นตัวช่วยในการพยากรณ์ค่ะ มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองจะมีไพ่อะไรขึ้นมาบ้าง และพลังงานดีๆอะไร มอบให้บ้างสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ มีไพ่เก้าถ้วย The World The Chariot Ace of Wands สองไม้เท้า Queen of Wands เก้าเหรียญ Queen of Cups King of Swords และ Wheel of Fortune นะคะ ความรู้สึกของเขาหรือเธอคนนั้นที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ ยังรู้สึกดีๆกับคุณนะคะ แล้วก็รู้สึกอยากก่อร่างสร้างตัวกับคุณ แต่เมื่อมันมีโอกาสทำให้มีการเดินทาง มีสิ่งใหม่ๆเข้ามา มีสิ่งที่มีมูลค่ามากกว่า เป็นทางเลือกที่มีโอกาสเป็นไปได้มากกว่า เขาก็เลยต้องตัดสินใจ หรือเธอคนนั้นก็เลยต้องตัดสินใจเปลี่ยนแปลงหมุนโลกอีกด้านหนึ่งกลับเข้ามาให้คุณนะคะ ทำให้คุณต้องพบกับการรอคอยหรือว่าความเปลี่ยนแปลงอย่างคาดไม่ถึงที่คุณอาจจะรับไม่ได้ หรือว่าต้องใช้ระยะเวลานานในการทำใจค่ะ King of Cups The Star Ace of Cups ความรักความสัมพันธ์นะคะ มันก็ต้องการให้มีความสดใสหรือว่าต้องการให้มีสิ่งที่ดีๆขึ้นมา แต่ว่าเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ไม่สามารถสานต่อไปกับคุณได้นะคะ เพราะว่าหนึ่งมี The Tower ขึ้นมาด้วย แล้วก็สามถ้วยขึ้นมานะคะ การที่จะสานต่อสัมพันธ์กับคุณนะคะ เป็นไปได้ค่อนข้างยากเมื่อตัดสินใจที่จะเลือกทางเดินใหม่ มี Chariot ขึ้นมา มี The World มี Wheel of Fortune ขึ้นมา เลยตัดความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เป็น The Tower ขึ้นมา Three of Cups และสิบไม้เท้านะคะ เพราะว่าไม่อยากให้เป็นภาระหรือว่าเป็นปัญหาหนักอกที่เขาหรือเธอคนนั้นต้องรับผิดชอบหรือว่าต้องทนต่อกับการมีคุณไว้นะคะ เลยหยุดการติดต่อหยุดการคอนแทคคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สิ่งที่คุณจะทำได้นะตอนนี้ก็คือนะคะ รอปาฏิหาริย์หรือว่ารอ Wheel of Fortune นะคะ รอปาฏิหาริย์ให้วงล้ออีกด้านหนึ่งหมุนกลับเข้ามาหาคุณนะคะ เมื่อเขาหรือเธอคนนั้นหมุนอีกด้านหนึ่งเข้ามาหาคุณทำให้เหมือนโลกมันเกิดคนละด้านนะคะ ความสัมพันธ์มันก็เลยต้องจบลงนะคะ ได้ Tower ขึ้นมานะคะ ได้รูปของการเดินทางนะคะ รูปเกวียนเดินการเดินทาง และรูปโลงศพนะคะ และรูปคนกำลังเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ จบกับคุณทุกสิ่งทุกอย่าง อาจจะบล็อกคุณด้วยนะคะ ไม่ให้คุณติดต่อกลับไป แต่เขายังรู้สึกดีๆกับคุณ แต่ไม่อยากสานสัมพันธ์ต่อ เพราะว่า ไม่อยากให้คุณรับรู้ความเป็นไปในสิ่งที่เขาเลือก สิ่งที่เขาเป็นนะคะ เลยจัดการบล็อก หรือว่าไม่ให้คุณติดต่อกลับมาได้ ห่างหายไป โดยให้เหตุผลว่าอาจจะเป็นเรื่องงาน หรือว่าไม่สามารถจะติดต่อได้ มีการยุ่ง มีธุรกิจที่ต้องทำ มีภารกิจที่สำคัญมากกว่านะคะ มีไพ่การเดินทางเข้ามา แล้วก็เป็นไพ่ที่ว่าฝังทุกสิ่งทุกอย่างลงในหลุมฝังศพ แต่เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ กลับไปเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในอนาคตข้างหน้าที่เขาหรือเธอคนนั้นเลือกค่ะ สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ คือ strength นะคะ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ดึงความเข้มแข็งในตัวเองกลับมานะคะ วงล้อแห่งโชคชะตาจะหมุนกลับมาหาเราหรือไม่ ถ้าเรามีความแข็งแกร่ง มีความเตรียมพร้อมที่จะยอมรับ เมื่อจะหมุนมาหรือไม่หมุนมาวงล้อนั้น เราก็สามารถอยู่ได้ในตัวตัวของเราค่ะ รีชาร์จนะคะ คุณต้องชาร์จพลังงานหรือว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณต้องนิ่งเงียบแล้วก็สงบ รอเวลาที่จะ ค้นหาตัวเองหรือว่าชาร์จพลังงานใหม่ๆขึ้นมาเพื่อมีความเข้มแข็งกลับมาเป็นคนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เขาหรือเธอคนนั้น บล็อกทุกอย่างตัดความสัมพันธ์ทุกอย่างหมุนโลกอีกด้านหนึ่งให้คุณโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่ตูนกันนะคะ ว่าจะมีมอบให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองอย่างไรบ้าง เรามารับชมรับฟังกันเลยค่ะ พี่ตูนได้สัญลักษณ์รูปเคียวและรูปพระจันทร์นะคะ หมายความว่าเขาหรือเธอคนนั้นตัดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ บล็อกคุณทุกอย่างไม่ให้คุณติดต่อไปได้ และรูปพระจันทร์หมายถึงปาฏิหาริย์หรือว่า Magician นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นมาได้หลังจากนี้ก็คือรอปาฏิหาริย์อย่างเดียว ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นถึงจะกลับมาค่ะ เอาละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สาม pick a card ในหัวข้อที่ว่า ความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึง เขารู้สึกอย่างไรตอนนี้ ความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึง เขารู้สึกอย่างไรตอนนี้ วันนี้เราจะใช้ Runestone หรือว่าพี่ตูนเป็นตัวช่วยในการพยากรณ์ค่ะ มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สาม เรามาดูกันนะคะ ว่ามีพลังงานดีๆ หรือ ข้อความดีๆจากไพ่จะมอบให้อย่างไรบ้าง มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ มีไพ่ห้าถ้วย หนึ่งดาบ เก้าดาบ Hangman สามไม้เท้า King of Swords เจ็ดถ้วย Queen of Cups The Devil และหนึ่งเหรียญนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อย แล้วก็ค่อนข้างมีความเศร้าหมอง คิดมาก เป็นความสัมพันธ์ที่ผูกมัด แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมีสิ่งปิดบังและซ่อนเร้นอยู่นะคะ มีทั้งไพ่ The Devil Hangman เก้าดาบ หนึ่งดาบ และห้าถ้วยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความปิดบังและซ่อนเร้น ผูกมัด แต่ไม่ชัดเจนนะคะ ความรักหรือว่าความสัมพันธ์ค่อนข้างเพ้อฝันนะคะ เพราะมีไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมานะคะ มองไปก็มีแต่ความเพ้อฝันนะคะ และสิ่งที่คุณอยากจะเริ่มใหม่นะคะ ก็ไม่เป็นไปดังใจนะคะ พอจะเริ่มใหม่ก็ต้องมีเหตุการณ์อะไรย้อนกลับมา มีเหตุการณ์อะไรที่มันปิดบัง ให้การเริ่มใหม่นั้นมันเป็นไปไม่ได้สักทีนะคะ ทำให้คุณรู้สึกท้อ แล้วก็เหนื่อย ณ เวลานี้คุณไม่รู้สึกอะไร คุณไม่อยากสานต่อ คุณไม่อยากจะเอาอะไรแล้วนะคะ เหนื่อยกับสิ่งที่มันเดิมๆ เหนื่อยหนักใจ มีความเครียด มีความปวดหัว มีความเศร้าหมอง มีความผูกมัดหรือถูกยึดติด มองอนาคตข้างหน้าก็ยังเหมือนแบบผูกติดไว้ ยังมองไม่เห็นอนาคตข้างหน้าเท่าไหร่นะคะ สามไม้เท้า แต่ว่ามีแฮงแมนเข้ามาเหมือนจะก้าวไปข้างหน้า ก็ยังก้าวไม่ได้ ยังต้องคิดมากนะคะ มีเก้าดาบขึ้นมา แล้วก็ไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาด้วย เจ็ดถ้วยก็เป็นความรู้สึกความรักที่มันยังล่องลอยอยู่ในอากาศ ยังจับต้องไม่ได้เท่าไหร่นักนะคะ มีความมุ่งมั่นที่จะทำให้มันดีขึ้น เคยคิดเคยทำ แต่ณระยะเวลาช่วงนี้แล้ว คุณเหนื่อย คุณรู้สึกว่าไม่แหละ ขอหยุดพัก ไม่อยากเริ่มใหม่ละ อยากหยุดอยู่นิ่งๆสักระยะหนึ่งก่อน เมื่อคุณเริ่มนิ่งมากขึ้นมาดูกันนะคะว่าเขาคนที่คุณคิดถึงรู้สึกอย่างไรนะตอนนี้ สามดาบ The Moon และ Queen of Swords นะคะ เขาก็รู้สึกเจ็บปวดนะคะ รู้สึกเศร้าหมองเหมือนกัน พยายามที่จะขวนขวาย พยายามที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ใช้ความกล้าหาญ ใช้ความตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวมากขึ้น แต่เนื่องจากมันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อย ค่อนข้างปิดบัง เป็นปัญหารักสามเศร้าสี่เศร้าห้าเศร้านะคะ มีแต่ความหม่นหมองเศร้าหมอง ทำให้เขาทำอะไรได้ไม่เท่าไรนัก แต่ความรู้สึกในใจเขาก็มีความรู้สึกเจ็บปวด แล้วก็เศร้าหมองนะคะ ณ เวลานี้ แต่ทำอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่นัก แม้จะใช้ความพยายาม หรือว่าทำหลายสิ่งหลายอย่าง แต่คุณนิ่งมาก คุณคิดว่าไม่ละ ฉันจะไม่สานต่อสัมพันธ์นี้แล้ว คุณเริ่มมองไปอนาคตข้างหน้านะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างหลังจากที่ คุณจะไม่ย้อนกลับมา หรือว่าจะไม่สานสัมพันธ์ต่อกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน ได้ไพ่สองไม้เท้าขึ้นมา คุณเริ่มมองอนาคตข้างหน้า มองเห็นโลกครั้งใหม่ และคุณจะพยายามปลดพันธนาการที่ผูกมัดคุณไว้ปิดหูปิดตาคุณไว้นะคะ เหมือนไพ่แปดดาบที่ขึ้นมา คุณพยายามที่จะ ปลดพันธนาการแล้วก็มองไปข้างหน้านะคะ ซึ่งคุณเชื่อว่าเมื่อคุณนิ่งแล้วทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดี The Sun ค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ เมื่อมันเป็นปัญหารักสามเศร้าสี่เศร้ามีแต่ความเศร้าหมอง คุณนิ่ง คุณเงียบ สิ่งที่คุณจะได้รับคือความสดใส ความที่เป็นรักตัวเองมากขึ้น ดังนั้นคนที่คุณคิดถึงเขา ความรู้สึกตอนนี้เขาก็รู้สึกเจ็บปวด รู้สึกเหงาเศร้าสร้อย แต่เขาทำอะไรไม่ได้มากนัก เพราะว่ามันเป็นรักสามเศร้า หรือว่าเป็นปัญหาคาราคาซังที่มานาน แต่เมื่อคุณนิ่ง คุณเงียบ คุณเลือกที่จะรักตัวเอง ไพ่เดอะซันก็ขึ้นมาค่ะ มีไพ่รูปงูขึ้นมานะคะ ความสัมพันธ์มีแต่ความหลอกลวง หรือว่ามีแต่ความแว้งกัดหาความสุขไม่ได้เลย มีรูปสุนัขจิ้งจอกขึ้นมา มีด้วยความเล่ห์เหลี่ยมที่ต้องปิดบังและซ่อนเร้นทำให้คุณรู้สึกปวดใจเหนื่อยแล้วก็ทนมานาน มีไพ่ผู้หญิงนะคะ เดินมาแล้วก็มีสุนัขจิ้งจอกขึ้นมา เหมือนกับ พยายามคุมเกมทุกอย่าง คนที่สามารถควบคุม ความปิดบังและซ่อนเร้นได้ และมีไพ่รูปสุนัขนะคะ รอคอยอยู่ตรงนี้ คือคุณได้แต่รอคอยว่าเมื่อไหร่ความชัดเจนหรือว่าความสัมพันธ์นั้นจะ คืบหน้าไปสักทีคุณรอมานาน แต่นับต่อจากนี้ไปคุณนิ่ง คุณหยุด เมื่อความสัมพันธ์นั้นนิ่งและหยุดทำให้คุณรู้สึกคุณรักตัวเอง แล้วก็ค้นพบ ตัวเองอย่างสดใสอย่างไพ่เดอะซันค่ะ Balancer นะคะ ความรักความสัมพันธ์มันต้องมีความสมดุลซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เก็บงำความรู้สึกไว้ เก็บงำความปิดบังและซ่อนเร้นไว้โดยอีกฝ่ายหนึ่ง ไม่มีอะไรที่จะ ปิดบัง มันทำให้ความสมดุลนั้นไม่มี ทำให้ความสัมพันธ์นั้นค่อนข้าง ไม่ ยุติธรรมสำหรับคุณหรือเขาหรือเธอคนนั้น Goals นะคะ เป้าหมายในอนาคตข้างหน้าไม่มีเลยเมื่อความสัมพันธ์นั้นมันหาที่จบหรือว่าหาที่สิ้นสุดไม่ได้ หาเป้าหมายไม่ได้ คุณก็เลยหยุดนิ่งและ รอดูว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรอยู่ที่คุณตัดสินใจนะคะ แต่เขาหรือเธอคนนั้นที่คุณคิดถึงก็รู้สึกเศร้าหมองและปวดใจเช่นเดียวกัน แต่ทำอะไรไม่ได้มากนัก เนื่องจากเป็นรักสามเศร้าสี่เศร้า เลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้ คุณนั่นแหละค่ะที่เป็นคนตัดสินใจ เดี๋ยวเราจะมาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจาก พี่ตูนกันนะคะ ว่าจะมีมอบให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามอย่างไรบ้าง มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ พี่ตูนขึ้นสัญลักษณ์รูปริงนะคะ รูปวงแหวนแล้วก็รูป The Eye หรือว่ารูปดวงตานะคะ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นที่คุณคิดถึงอยู่นี่นะคะ คุณเริ่มมองเห็นหรือว่าเริ่ม รับรู้ถึงปัญหาว่ามีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างไม่ชัดเจน คลุมเครือมานานนะคะ คุณเริ่มที่จะรู้สึก ลึกซึ้งแล้วก็มองเห็นแนวทางในอนาคตข้างหน้า คุณเลยคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะอยู่ต่อหรือจะไปนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณ แต่เขาหรือเธอคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ มีความรู้สึกเศร้าหมอง ปวดใจนะคะ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้มากนัก เนื่องจากไม่สามารถเลือกได้กับความสัมพันธ์ที่เป็นสามทางสี่ทาง ดังนั้น คุณนั่นแหละค่ะ ที่จะเป็นฝ่ายเลือกเป็นฝ่ายตัดสินใจ เอาละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ